สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาอนุบาลลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ หลังจากเพื่อนๆสมาชิกโทรมาสอบถามเพิ่มเติมเยอะนะครับ ว่าการอนุบาลลูกหอยเชอรี่ ควรอนุบาลยังไงนะครับ อนุบาลในบ่อซีเมนต์กับกระสังน้ำอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ภานุก็จะพามาดูนะครับว่าการ อนุบาลในบ่อซีเมนต์ของภานุเป็นไงบ้างนะครับ ลูกหอยเชอรี่เราจะอนุบาล อยู่ที่ 1 ขีดนะครับ หลังจากที่ฟักออกจากไข่แล้วนะครับจำนวน 1 ขีดก็จะได้ลูกหอยประมาณ ตีต่ำๆก็ประมาณ 10,000 ตัวนะครับ เพราะหอย 1 ฟองก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 500 ตัวถึง 3,000 ตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับฟองเล็กฟองใหญ่นะครับ แต่ว่าภานุชั่งมา 1 ขีดนะครับ ก็ตีประมาณ ต่ำๆไว้ 10,000 ตัวนะครับ อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนนะครับ อันนี้ อนุบาลในบ่อซีเมนต์นะครับ ก็ การเปอร์เซ็นต์รอดก็จะน้อยกว่าในกระสังนะครับ เพราะว่า ลองดูแล้วนะครับ ในบ่อซีเมนต์ลูกหอยเราจะตายอยู่ก้นบ่อเยอะนะครับ ปัญหาก็คือเกิดจาก การนอกน้ำนะครับ ถ้าฝนตกลงมานะครับ เติมน้ำเข้าในบ่อนะครับ ระบบน้ำล้นเราก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าหอยก็ปรับสภาพไม่ทันนะครับ แนะนำให้ไปฟัก ใน กระสังน้ำดีกว่านะครับ เราไปดูในกระสังกันนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์รอดเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับมาดูการอนุบาลในกระสังน้ำนะครับ กระสังน้ำเราก็ขนาด 2 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ สูงเมตร 20นะครับ ก็ต้นทุนต่ำนะครับ ราคากระสังก็ประมาณ 300-400 กว่าบาทนะครับ ภานุก็จะ อนุบาลต่อในกระสัง น้ำนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดก็ถือว่า สูงมากนะครับ เห็นไหมครับ ลูกหอยเราก็แข็งแรงดีนะครับ อันนี้อนุบาลได้ 20 วันนะครับ อาหารพระเอกของเราก็คือแหนแดงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรา ฟักไข่ในกระดาษแบบนี้นะครับ ในกล่องนะครับ จำนวน 1 ขีดนะครับ ก็จะได้ลูกหอยประมาณ 10,000 กว่าตัวนะครับ ตีต่ำๆนะครับ 10,000 กว่าตัวก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับ เห็นไหมครับ ลูกหอยเกาะอยู่ข้างๆเป็นลูกหอยเชอรี่สีทองทั้งหมดนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดสูงมากนะครับ เราเอา กระสังเหนือน้ำขึ้นมาประมาณ 15 เซนนะครับ เราไม่เอา ลงลึกนะครับ เพราะว่าลูกหอยเราจะหากินอยู่ที่ ผิวน้ำนะครับ ดูกระสังนี้เหมือนกันนะครับ เราก็จะปล่อยกระสังละ 1 ขีดนะครับ 1 ขีดก็ไม่ต่ำกว่า 10,000 ตัวนะครับ ขนาดกระสังก็2 คูณ 4 เมตรนะครับ2 คูณ 4 เมตร ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำนะครับ อาหารเราก็เป็นศูนย์นะครับ เราให้แหนแดงเป็นหลักนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมาชิก สั่งจองไข่หอยไว้แล้วก็กางกระสังไว้รอเลยนะครับ แล้วก็ใส่พืชน้ำไว้นะครับ หาแหนแดงมาทำหลังคาแบบนี้ง่าย ๆนะครับ ท่านใดที่ไม่มีก็ อนุบาลในกระมังก็ได้นะครับ อนุบาลในกระมัง เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์รอดสูงมากนะครับ ลูกหอยของเรานะครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจอาชีพเสริมนะครับช่วงโควิดก็สามารถเพาะเลี้ยงได้นะครับ ไว้เป็นอาหารในครอบครัวเราก็ได้นะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุ พาดูการอนุบาลแบบง่ายๆนะครับในกระสังนะครับ ท่านใดที่สั่งจองไข่ก็อดใจรอนิดนึงนะครับรอไข่ฟักให้ก็ทยอยจัดส่งให้ตามคิวนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็เตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับหรือว่าแอด ID Line ที่ 089 562 8926 นะครับเกษตรวันหยุดภานุยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนนะครับหรือว่าเข้าในกลุ่ม LINE กลุ่ม เฟซนะครับกลุ่มเฟซหอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์บายภานุนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ